ในกรรมฐาน40มีกรรมฐานบทหนึ่ง ชื่อว่าอุปสมานุสติกรรมฐาน ระลึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ถ้าเรานึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็เป็นหนึ่งใน40กรรมฐาน นั่นแหละเป็นทางตัดภพชาติ อาตมาไม่ได้ไม่ดีกับนิพพานังนิพพานังไว้เลย ทำไมใครจะว่าล่ะ นะ เราก็ท่องของเราเรานึกถึงของเรา นะ ในที่นิพพานมีอะไรล่ะ ในพระพุทธเจ้าก็นิพพานพระอรหันต์ก็นิพพาน พระพุทธเจ้าก็มีมือมีเท้ามีศีรษะพระอรหันต์ก็มีมือมีเท้ามีศีรษะ ท่านนิพพานไปไม่รู้กี่องค์ต่อกี่องค์ แล้วเราจะเอาบ้างไม่ได้เหรอเนี่ยอาตมาถึงบอกเราอิจฉาพระอรหันต์ดีกว่า เรามาทำตามเดินตามรอยท่าน นะ รอยท่านไม่มีตะปูแน่นอน นะท่านเดินผ่านไปแล้วไปสู่ความพ้นทุกข์ เป็นพี่ใหญ่เป็นพ่อเป็นแม่เราแล้ว เราเป็น บริษัทบริวารเราทำตามท่านอย่างเดียว ทำไมจะทำไม่ได้ไม่ได้มากก็ได้น้อยก็ขอให้ทำเถอะอดทนทำไป มันจะยากแค้นก็ทำจนยันตายนั่นแหละ